ถอยมา ถอยมา
ปะ โชคมัน
ดีมาก มาคราวเดียวอะ
เอ้า เขาได้รายชื่อได้หยังมาไป เด้ เจ้าไปไสมื้อวานนี่แม่แต๋ว
ของจะได้วางสั่นก่อนมานี่
เออ มื้อวานนี่ข่อยจั่งได้วินแหม ยาคุมข่อย
พาโยมบา
ยาคลายเส้น เออ
พุทธแล้วก็เห็นก็นึกว่าบ่ได้เป็นอันใดเนี่ย
วินวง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  วานก็ฮากเบิดมื้อ ยาแพ้ยาชุดเขาน่ะ
วินก็ดีกว่าเห็นอยู่ซั่นน่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวงวางวงวางอยู่ เหยียบมันตาย เหยียบไว้
เหยียบตาย
เหยียบตาย
วินก็ตีฆ้องตีระฆังขึ้นให้คนไปเบิ่งกว่า
โอ้ย ธุระหยัง
เจ้านั่นแหละเอาไม้ไปข่อยก้อนหมู่มันก็มันเรื่องมาก
ยังบ่อยากให้ฮู้ว่าคนป่วย
ยังก็มา
เขาสิอ่านกิน มา มา คอยจูจูจะจะมา เฮ็ดจั่งใดได้ เมื่อวานข้อยก็วุ่นวินวงวางวงวาง แพ้ยาชุดเขาแหม ไปกินยาชุดคลายเส้นซะแล้ว ว่าตายจั่งยังก็ฮากเละฮากเลงเมื่อวาน กินบักนาว ไอ้เขาเอาบักนาวไปให้กิน จั่งนอนอิ่มนอนแต่ 2 ทุ่มตัวละมื้อใดก็ได้ มื้อนี้ก็เป็นวงแวง พระอายาบ่ทันเบิดนี่จั่งใดบ่ โอ้ นี่บ่เขา เอาตรวจน้ำเด้อ เอาตรวจน้ำรับพร ทอดบังสุกุล เฮ็ดต้นเงินไปบ้านโคกเด้อ วันที่ 28 แม่นบ่ป้า 28 วันที่ 1 บ่ บ่ฮู้ว่าได้เมียบ้านเป็นปีแล้ว <laughs> ตั้งแต่บุญพญาเวสแล้ว บ่ทันได้เมียจักเทื่อ
เต็มร้อยอยู่เด้อ
เอา สาธุ
มันบ่รู้จักมื้อนี้วะ
เอา กรวดน้ำรับพร อิจฉิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาโชคหมานเอาไปส่งหาหนึ่ง เอา